นี่ดูตัวจริงหรือเปล่า
ตัวต่อไปที่เราจะได้เจอค่ะก็คือเจ้าวอลลาบีหินเท้าเหลือง Yellow-footed Rock Wallaby ลักษณะคือเหมือนจิงโจ้ตัวเล็กเลยค่ะ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีกระเป๋าหน้าท้องขนาดใหญ่ที่สุดในวงวอลลาบีหิน มีขนสีเทาอมน้ำตาล มีแถบสีขาวที่แก้ม สะโพก และท้องขา และมีเท้าสีเหลืองส้มสดใส เขาจะอาศัยอยู่ตามโขดหินและหน้าผาในพื้นที่กึ่งแห้งแล้งของออสเตรเลียตะวันออกเฉียงใต้ และควีนส์แลนด์ด้วยค่ะ
มันเหมือนจิงโจ้เลยนะ
ใช่
โอ้ยดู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 
ว้ายมันคึกคักกันจังเลย
อุ้ยข้างบน
อย่างที่เห็นนะคะ เจ้าพวกนี้เป็นสัตว์สังคม อยู่รวมกันเป็นกลุ่ม มักออกหากินในตอนบ่ายแล้วก็ตอนเย็น ส่วนอาหารของน้องๆจะกินหญ้า กินพืชสมุนไพร และพุ่มไม้เตี้ยๆแบบ
ดูดูดู
เหมือนแบบเป็นโปเกมอนสายพันธุ์ใหม่
นี้เลยค่ะ
อ่า ดูดูดู
ดูเหมือนกันเลย